เมื่อผมเจอแก๊งตบทรัพย์
นี้จะรับผิดชอบยังไงหรือว่าจะให้เป็นไปตาม
ถ้ามันผิดก็รับผิดชอบไปเลยครับ แต่ว่าอีโมสองผมไม่ได้แจ้งคุณนะ
ตอน
ปิง8,000
กูยังไม่
พี่จำได้ไหม
กูยังไม่ถึงโอ้ยกูโดนชนรถกูปิ้ว
ไออีเมื่อวานนะครับ ตอนนู้นอะตอนที่เล่นกันอะ
กูจะถึงแลนด์อยู่แล้วแม่งเอ้ย
ใช่พี่จำได้ไหม
คนชน
จิตปรุงแต่งนะ
ตอนเมื่อวาน
ใช่ พี่จำได้ไหมเอ่ย
เรื่องตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ใช่
พี่
แล้วผม
อะไรอ่ะ
แค่รู้สึกว่า พี่
เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังไปเลย
ไม่ใช่ คือ
เรื่องเมื่อวานเขาเอามาเป็น story อะไรอย่างเงี้ยได้เหรอ
เตือนไปแล้วอ่ะ เออแล้วแบบคำขอโทษพี่ไม่มีเลยเหรอ
พี่กี่โมงพี่
เรื่องอะไรรู้ไหมเนี่ย
เออพี่
เดี๋ยวกี่ทุ่ม
แต่ผมเตือนพี่แล้วนะตอนนั้นอะ
ก่อน
ไม่รู้พี่จะใส่ใจหรือเปล่า
อันไหนครับ อันไหน
เออ
เรื่องใช้บั๊กอะชิปอีอะ
ชิป E ผมตัว E ค้างเมื่อตอนนั้น
บอกมันก็ไปแจ้งเลยจะเรียกมาคุยทำไมเสียเวลา
ค้างตอนที่น้องผมจะวิ่งไปปิดเนี่ยนะ
มันทำอะไรไม่ได้
ครับสรุปสุดท้ายอ่ะคนจะ
ไม่ชิปอีเรื่องชิปอีมันเกี่ยวกับเรื่องนายกนี่เกี่ยวที่อะไรมัน
แล้วเขาเรียกเรามาทำไม
แล้วมันไม่ใช่รอบแรกครับ
บอกนายกเดี๋ยวให้ปรับไปเลย
ที่เหมือนน้องผมไปอีโมสองแล้วน้องผมขอโทษคุณก็แบบ ไม่รับคำอะไรเลยอ่ะ
ตอนประมาณ3 ทุ่มพอพี่เล่นคนเกินตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไม่กล้ามอผมนับได้11คน
ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร
เอ้า
ผมไปแจ้งนายกเลยครับ บอกไว้
อันนี้ได้ยินไหมครับ
พี่นิวัฒน์บอกว่าไปแจ้งนายกเลยแค่นั้นเอง
ถ้ามันผิดก็แจ้งนายกเลยก็ได้ครับพี่ก็พูดไปเลย
นี้จะรับผิดชอบยังไง หรือว่าจะให้เป็นไปตาม
ถ้ามันผิดก็รับผิดชอบไปเลยครับ แต่ว่าอีโมสองผมไม่ได้แจ้งคุณนะ
ไม่เป็นไรครับมันก็แจ้งเลยก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆอีโมสองอะไรผมก็ไม่ได้แจ้งอะไรนะ เพราะว่าผมแค่มองว่า
ไม่
ตรงนั้นผมก็ไม่ได้ตั้งใจกดอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่พี่คือรอบแรกอะผมยังพอเข้าใจ
มันไม่รู้ตัวว่ามันโคอิมมันรันแค่นั้นเองคุณก็แจ้งเลยครับแค่นั้น
มันก็
ก็ผมผิดถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่คือ
ตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ
คือแค่คำขอโทษนะพี่มันนั่นน่ะเขาพูดางั้นแล้ว
ไม่ผมก็ออกไปแล้ว ผมไม่ได้คิดว่า เออมันต้องอะไร เพราะว่ามันก็จบมันแค่กิจกรรมการเล่นเฉยๆอะคุณ แล้วมันผิดมากขนาดนั้นก็แจ้งไปเลยผมไม่เป็นไรครับแค่นั้นเอง
ไปไกลต้นตีนเลยไปไอสัตว์มึงไม่อ่อนเลยคุย
สวยสวยสวย
พวกกูต้องการแค่คำขอโทษ
สวยสวยสวยครับบังช่วย
มึงคุยอะไรกันฮะ
ช่วยเพื่อนแทงหน่อยครับช่วยเพื่อนแทงหน่อยครับ
เถียงทุกคำเลยนะ
ผมเป็นบอสผมต้องแทงเหรอครับ
อ่ะแทง
ไม่ต้องสวน
อย่าแทงผม
ไม่แทงเขาแล้วเขาจะไปไงล่ะ บัง
เป็นแค่ชาวบ้าน
แต่แล้วพวกมึงไม่ต้องมายืนแลนนี้เลยนะ
เป็นแค่ชาวบ้าน
พี่
ไม่
เอามีงานบุญเหรอ
เราแค่
มีงานบุญเหรอ งานบุญเหรอ
ไอสัตว์น้องกูก็บอกอยู่ต้องการแค่คำขอโทษเว้ย
อย่าตีกัน
มึงแข็งทุกคำเลยสัตว์
อย่าตีกันครับ หยุดก่อน
มีงานบุญเหรอมีงานบุญเหรอ
แต่ว่าไม่มีอะไรแล้วพี่เขาไม่ได้สวนนะ
ไปไกลต้นตีนเลยเฮีย ไปหาที่ยืนใหม่ด้วยแลนนี้มึงยืนแลนนี้ไม่ได้แล้ว พวกกูต้องการแค่คำขอโทษ นี้จะรับผิดชอบยังไง